สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะ N Bike Charan
갑 자 기 내게 나 타 나 준 너
วันนี้เหมือนเดิมค่ะ
난 아무 말 도 할 수가 없 었 지.
N Bike Charan เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้
첫 눈에 반한다는 이야 기 가
CB650F ปี 2015 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
널 보는 순간 이해가 됐 어.
เข้ามา
매번 야야야야야 불러 널 야
เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะคะ
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져
ได้ชมความสวยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูของแต่งของเจ้าคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถไมล์น้อยมากสำหรับปี 15 นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าไมล์เท่าไหร่ แต่ก่อนที่เราจะพาไปดูนั้น เดี๋ยวเราจะให้ดูของแต่งกันก่อนละกัน มีครอบถังนะคะ ตัวนี้ของ K2 กระจกปลายแฮนด์ด้านหน้าก็จะมีชิวหน้าแต่งนะคะ ตัวนี้ของ K2 และขาดไม่ได้กากหม้อน้ำค่ะ หล่อๆเลยคันนี้ดำดุ ของแต่งพอกรุบกริบท่อแต่งนะคะ กันดีด แล้วก็ป้ายทะเบียนตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนยัดซุ้มนะคะ ที่สำคัญเลยคันนี้ เด็ดและเผ็ดมาก ยางใหม่มากๆนะคะ Rosso 2 ตัวนี้ปี 18 นะ ยางยังนิ่มๆ เหลือๆ ใช้ได้อีก โห ยาวๆเลย ยางสวย รถสวย สวยไปหมด คันนี้นะคะ book service คู่มือกุญแจ2ดอกครบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลขไมล์กันก่อนที่จะไปฟังเสียงเครื่องเราโชว์ไมล์ก่อนเลย อันนี้เป็น ไมล์20,000 โลนะคะ 20,969 โลแท้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเครื่องนะคะอีกนิดนึงเดี๋ยวจะแจ้งไว้ก่อนว่าเจ้า CB คันนี้คือแม่ค้าสูง 160 มาดูว่า ความสูงมันประมาณไหนนะคะ ลูกค้าบางท่านไม่ได้มาดูเองเนาะ ก็จะประมาณนี้ 160 นี่คล่อมได้สบายเลยแหละ ดูปลายเท้าก็ถึงพื้นได้ปกตินะคะ มาฟังเสียงเครื่องกันเลย ระบบไฟครบนะคะติดครบ แตร โอ้โหแบบ เดี๋ยวเราพาฟังเสียงเครื่องนะ ได้ฟังกันไปแล้วนะคะ เสียงเครื่อง คันนี้เป็นไงแน่นๆเนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้นะคะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราจะ แปะไว้ให้ด้านหลังคลิปยังไงก็ เดี๋ยวเราแจ้งนิดนึงก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะทางร้านเรามีบริการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะคะให้ฟรี รับไปเลยพร้อมออกทริปพร้อมขับได้ ขอบคุณมากค่ะไม่ได้